ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องดำน้ำหาสมบัตินะคะ ใครที่ฝันว่าตัวเองดำน้ำอยู่แล้วเกิดไปเจอสมบัติ ในความฝันไม่ว่าคุณจะตั้งใจมองหาสิ่งมีค่าหรือไม่ หรือบังเอิญในความฝันนั้นคุณดำน้ำลงไป แล้วคุณเกิดเจอสมบัติเจอทรัพย์สินเงินทอง ทองเป็นกำทองเป็นกองเลยนะคะ กองอยู่ต่อหน้าในความฝันที่คุณมุดน้ำหรือดำน้ำลงไป บอกได้เลยว่าชีวิตของคุณช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก่อน ใครที่โสดมานานช่วงนี้จะพบกับคนที่ถูกใจ คนใกล้ตัวที่คุณเมินมานานที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ แล้วก็ใครบางคนอาจจะขยับจากเพื่อนเข้ามาเป็นแฟน ส่วนใครที่เลิกลากันไป เกณฑ์ที่จะกลับมาคืนดีกันก็มีเช่นกันนะคะ พูดถึงเรื่องการงาน การงานก็เช่นกันช่วงนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะเหนื่อยหน่อย เจ้านายอาจจะจู้จี้จุกจิก อาจจะบ่นเก่งหน่อยช่วงนี้ ให้อดทนไว้ เพราะว่าเจ้านายจะเห็นใจ เจ้านายจะมองว่าคุณทำงานดีหรือไม่ดี ใครที่ต้องการจะเลื่อนขั้นช่วงนี้ โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ถ้าในความฝันนั้นคุณมองเห็นสมบัติมองเห็นทอง การงานก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนใครที่ในความฝันตั้งใจจะมองหาแต่หาไม่เจอ การงานอาจจะไม่สมหวังดังที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ใครที่ทำอาชีพค้าขายหากในความฝันนั้น คุณดำน้ำมุดน้ำลงไปเจอสมบัติเจอหีบสมบัติ นั่นคือการค้าขายของคุณจะสำเร็จ คุณจะมีความสุข คุณจะมีกำไรมาจากการค้าขายนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชค ตัวเลขนำโชคมีแน่นอน แต่ ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ ความฝันนี้มีเรื่องที่จะต้องระวัง พูดถึงเรื่องที่จะต้องระวังไว้ก่อน ห้ามให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาด ห้ามช่วยเหลือใครเรื่องการเงิน ไม่ได้บอกให้ตัวผู้ฝันให้เป็นคนไม่มีน้ำใจนะคะ แต่เกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบมีมาก แล้วก็ถ้าเกิดคุณเกิดให้ไปแล้ว โอกาสที่จะได้คืนก็น้อยมากเช่นกัน ใครที่ไปค้ำประกันอะไรใคร ช่วงนี้ก็ให้ระวังนะคะ ใครมาขอความช่วยเหลือให้ไปเป็นนายหน้าค้ำประกัน ช่วงนี้ชะลอไว้ก่อน เบรกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะเสียเปรียบในเกณฑ์ความฝันนั้นมีแน่นอน แต่ความฝันนี้มีเรื่องดีอยู่หนึ่งเรื่องนั่นก็คือใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ โอกาสที่จะได้ก็มีมากเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดในความฝันนั้นคุณดำน้ำลงไปแล้วเจอสมบัติ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลข0 เลข 1 แล้วก็เลข 9 นะคะ เลข 0 เลข 1 แล้วก็เลข 9 0 1 0 9 1 9 90 แบบนี้เป็นต้นถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคนะคะสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าดำน้ำแล้วก็เจอสมบัติค่ะ เอาละค่ะ ใครที่รู้สึกว่าความฝันแบบนี้มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ทางที่ดีก็คือหมั่นทำบุญสวดมนต์แผ่เมตตานั่งสมาธินะคะ ก็จะช่วยบรรเทาเบาบาง หรือถ้าเกิดมีเรื่องดีก็จะช่วยให้ดียิ่งขึ้น ถ้าเกิดมีเรื่องแย่ๆก็จะช่วยกลับกลายเป็นดีนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ